จ้าเพื่อนๆมาพ้อกันกับป้าควรคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าววิบวับคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้มีเมนูแกงเผ็ด หน่อไม้จ้ะพี่น้องแกงเผ็ดหน่อไม้ส้ม แกงเผ็ดหน่อไม้เอาน้ำมันใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเจียวเครื่องแกง ให้มันหอมเนาะค่ะพี่น้องเพิ่มความหอม แล้วก็สีสันมัน สวยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถ้าหาเอาเครื่องแกง ผัดใส่น้ำมันซะก่อนจังค่อยใส่กะทิเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันก็จะได้สวย เมนูแกงเผ็ดหน่อไม้ให้วิบวับคือเก่าจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยฉุน เอาก็นำพริกแกงไอ้สำเร็จรูปลงไป ผัดให้มันหอมเนาะค่ะพี่น้อง ตำกระเทียมกับพริก ผสมกันนะคะเนาะพี่น้อง ผัดใส่กับน้ำมันให้มันเพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะตำกระเทียมพริกสดใส่กัน เราก็จังค่อยเติมน้ำกะทิลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็เคี่ยวนิดนึง เคี่ยวนิดนึงเราก็ค่อย ใส่ เนื้อลงไปเนาะค่ะเนาะ กะทิขึ้นหัวนิดนึงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเราก็นำเนื้อไก่ลงไป แล้วก็ปรุงรส แกงใส่ไก่จ้ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยรสดีสูแซ่บประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ น้ำตาล เกลือ เราก็พักเนื้อไว้แป๊บนึงให้มันเข้าเครื่องเนาะค่ะพี่น้องตามเคย มันจะค่อยสิกลมกล่อมเนาะค่ะพี่น้อง เนื้อไก่จะสิอมความหวานความเค็มความเผ็ด เอาเติมรสชาติไปเนาะพี่น้องสู้แซ่บลงไป แล้วก็จะเป็นรสดี น้ำตาลแล้วก็เกลือเนาะค่ะพี่น้องปรุงรส เพื่อให้เนื้อไก่เขาเข้าเครื่องให้เขาอมความแซ่บ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แกงเผ็ดมันก็สิมีรสหวานรส ครบรสแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิได้รสชาติออกมาแซ่บเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เกลือ ก็พัก ไว้คราวหนึ่งพี่น้องเราจั่งค่อยเติมน้ำเนาะค่ะเนาะเพื่อให้เขา อมเครื่อง เขาสิได้มีรสชาติออกมาแซ่บเนาะค่ะเนาะเนื้อไก่ พอเนื้อไก่เข้าเครื่องแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดไว้ เฮ็ดใส่ขวดไว้ ได้ใส่ตลอดปีพี่น้องสองปีก็บ่เคยเสียพี่น้อง ก็ได้นำมาแกงมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ที่แล้วเราก็ใส่หอมลงไปเนาะค่ะเนาะผักตูลาว เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่แกงเผ็ดหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องจ้า
แดงแรงอีก แรงทั้งเกือบแรงทั้งเสือทั้งสิบุรีตัวนี้เนาะ
โอ้ยร้านเขาซื้อมาให้เลยใส่กันบ่ใส่เขาสิให้ มันละคับแล้วบัดนี้
จอยจอยมันสิ
มันขับแอวเฮา
แอวใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้ ย้ายออก